ืัอน,นี้เราก็จะมาให้เบงเฮือนตัวนี้เป็นเฮือนในเสาเนาะอยู่บ้านบ้านเอียงเกาะลืมละอ๋อบ้านโพนป่าเป้าเมืองศรีสะตานาตัวนี้เป็นเฮือนแคมป์ทางใหญ่ให้เสาปีหนึ่งเมนสองหมื่นดอลลาร์เนาะสองหมื่นเรียนดอลลาร์ใครเป็นเงินบาทกะปีหนึ่งประมาณาประมาณหกแสนนี่แหละประมาณหาหกแสนเนาะปีหนึ่ง ตัวนี้เมนเทอนใในเ้าอ้อมขางก็จะเป็นตึกแถวเนาะทางล่างก็จะเป็นน้ำหัดเม้นข้างหน้าก็จะปลูกยอปลูกหยาเนาะตัวนี้เป็นเือนในเ้าอยู่บ้านพนป่าเป้าเมืองศรีสตนาตัวนี้ทางในมันก็นจะเป็นไม้เนาะ ห้องนอนตัวที่หนึ่งห้องนอนก็นจะเป็นประมาณนี้ตัวนี้เมนเือเร์ไฮซาอันห้องน้ำติดทุกห้องเป,เป็นบ่านหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เอดาแสี่องนอนสี่องน้ำมาเบิงตอนนี้เป็นห้องใหญ่เลยแฟมิลี่รูมตอนนี้เป็นห้องใหญ่มีแอร์มีหมอนอันดูดอากาศพร้อมห้องอาบน้ำ เื่อนี้เน้นหาเนะกาไซไม่กังเกตัวนี้เป็นเพื่อนให้เศรา้ามีต่สิลงปเป็นเบงสันลุมพู้นี้อัน,บบนผู้นี้แม่บ้านแม่บ้านทำความสะอาดมันได้ลงนี่ก็กว้างดี ตัวนี้เป็นสันหลุมตัวนี้เป็นห้องนั่งลินตัวนี้ตัวนี้เป็นห้องกินขา่าวตัวนี้เป็นห้องครัวตัวนี้เป็นแม่นหลังบ้านเนาะหลังบ้านกะยังกว้างพื้นที่ซอยซอยกัหลายอ้อมคางกะมีเฮือนมีอพาร์ตเมนต์เพราะว่าเหอนแคมทางใหญ่ ตัวนี้สันลุมจะเขาจะพาเบิ้งหนาเฮือนตัวนี้เป็นหนาเฮือนพากันมาล่างมือน,นี้บ่พากันมาล่างมือน,นี้วะหมอมาล่างนี้สีขาวเดือนเพิ่งแรกจักเทือกเออ ตัวนี้มันเดินหน้าบ้านเนาะจอดรถได้หลายคันตัวนี้มันแคมทางใหญ่เลยแคมทางใหญ่เลยเนาะประมาณจากมือสิแล้วนี่ประมาณจากมือเป็นทิศอือ เอาเจ้าคือแบบสำเนียงไทยเจ้าเคยไปไทยวะ<อ>บอสเจ้าค<อ>ือว่าสำเนียงไทยเจ้าเคยไปไทยวะบอเคยอัออยะะดดนนี้เนี่ยเจ้าเคยไปไทยอยู่วะยันว่าเคยไปเห็ุเรื่อยยุทธไทยเ,เยจ้านี่บอเคยเห็ุเรื่อยยังคืออะได้เงินเดือนละ เออเอาเห็ดเมื่อกันเด้อ